ก้นลูกก่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand วันนี้ก็วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อินทผลัมพันธุ์โคนิซี่นะครับ เริ่มเข้าสีแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาชมการเข้าสีของ ผลอินทผลัม นะครับโดยเฉพาะพันธุ์โคนิซี่นะครับท่านผู้ชม ว่าเขาเริ่มเข้าสี ตรง ส่วนไหนของลูกนะครับท่านผู้ชม ครับผมสังเกตดูหลายครั้งหลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเข้าสีที่ก้น ลูกหรือว่าก้นผลของอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม ครับ สีจะเริ่มออกแดงๆแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะเริ่มเข้าสีตรง ก้นลูกของ อินทผลัมนะครับ แทบทุกลูกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เริ่มเข้าสีที่ก้นของลูกนะครับ ก็มาดู จันทร์อื่นบ้างนะครับว่า จะเหมือนกันไหมนะครับท่านผู้ชม ก็จะเหมือนกันนะครับ แทบทุกลูกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะเริ่มเข้าสีที่ ตรงก้นลูกก่อนครับ ก็พันธุ์โคนซี่นะครับสำหรับต้นนี้นะครับสมเกสร วันที่สิบสี่ธันวาคมหกห้านะครับ จันนี้ก็ครบ สี่เดือน กับอีกสี่วันนะครับท่านผู้ชม ก็เริ่มเข้าสีแล้วนะครับ ก็บางสายพันธุ์นะครับก็ประมาณ เกือบเกือบสี่เดือนนะครับก็มีเข้าสีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสายพันธุ์โคนซี่นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็จะเริ่มเข้าสีของผลอินทผลัมนะครับ ก็ประมาณ สี่เดือนนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชม ถ้าหน้าฝน ก็บางจันนะครับก็อาจจะเข้า สีช้ากว่า นิดหน่อยนะครับก็ประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าไม่ห่างกันมากนะครับ แต่ว่า ผลแก่ของ อินทผลัมนะครับที่ เห็นเป็นส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชม ก็จะแก่ช้ากว่านะครับในช่วง ฤดูฝนจะแก่ช้ากว่าช่วง ฤดู แล้งนะครับท่านผู้ชม ถ้าจะแก่ช่วงฤดูแล้งนะครับ เมื่อ ผลแก่จัดนะครับท่านผู้ชม อินทผลัมนะครับในแต่ละผลนะครับ ในแต่ละลูกของต้นนั้นนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับจะมีรสชาติหวานกว่า ซึ่งแก่จัดในหน้าฝนนะครับท่านผู้ชมก็หวานกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็แล้วแต่ สายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม อาจจะมีความหวานนั้นแตกต่างกันนะครับ นะครับ การเข้าสีนะครับจะเข้าที่ บนของลูกก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ ขนซี่ก็เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมปลูกไว้หน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาดูการเข้าสีนะครับของ แต่ละลูกของ ต้นนี้บ้างนะครับ นะครับท่านผู้ชม ก็เริ่มเข้าสีที่ก้นลูกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม จะเริ่ม ออกเป็นแดงชมพูนะครับที่ก้นก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ จันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะครับจะเริ่มเข้าสีที่ตรงก้น ลูกก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็เข้าสี ประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วนะครับสำหรับลูกนี้ พอลูกเริ่มเข้าสีนะครับท่านผู้ชมประมาณสักสามเดือนกว่าหรือสี่เดือนนะครับ เราก็จะ เอาถุง นะครับถุงตะข่ายนะครับ มาสวมไว้นะครับแล้วก็มัดปากด้านล่างนะครับท่านผู้ชม เพื่อป้องกัน แมลงนะครับ โดยเฉพาะแมลงวันทองนะครับ ที่จะเข้ามาวางไข่นะครับ เจาะเข้าไปในลูกนี่แหละครับท่านผู้ชม แล้วก็วางไข่ในลูกของ อินทผลัม ซึ่งใกล้จะเข้าสีหรือว่าเข้าสีแล้วนะครับ บางครั้งก็จะเจาะ ลูกที่ยังเขียวอยู่เขาก็ยังเจาะได้นะครับเข้าไปวางไข่นะครับสำหรับแมลงวันทองนะครับ เพราะช่วงหน้าฝนในปีที่แล้วนะครับก็เจอมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ในแต่ละลูกนะครับเน่านะครับแล้วก็ มีหนอนนะครับซึ่งเป็นตัวอ่อนของ แมลงวันทองนะครับเข้าไปอยู่ด้านในของลูก อินทผลัมนะครับเมื่อแก่จัดนะครับเขาก็จะเน่านะครับท่านผู้ชม เมื่อลูกนะครับยังไม่ทันได้แก่จัดนะครับ ที่จะทานได้นะครับลูกก็จะเน่าก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็สังเกตเห็นได้ว่านะครับ ผลของอินทผลัมนะครับพันธุ์โคลิซี่เพาะเลี้ยงในเยื่อต้นนี้นะครับ จะเริ่มเข้าสีที่ ก้นลูกก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ในการ เก็บเกี่ยวนะครับ อายุของอินทผลัม ในแต่ละ จันทร์นะครับท่านผู้ชม ก็หลังจากที่ผสมเกสรไปแล้วนะครับก็ประมาณ ห้าเดือน แต่พันธุ์โคลิซี่นี่น่าจะประมาณสัก ห้าเดือนกว่าๆนะครับท่านผู้ชมผลก็จะแก่จัดนะครับ ถ้ายังไม่แก่จัดนะครับก็จะติดฝาด นะครับท่านผู้ชมสำหรับ อินทผลัมพันธุ์โคนิซี่เพาะเลี้ยงเยื่อนะครับก็จะติดฝาดอยู่ นะครับท่านผู้ชมก็ติดฝาดไม่เยอะนะครับถ้าผลเขาแก่จัดนะครับ ก็การติดฝาดนั้นจะน้อยมากนะครับ หรือว่าแทบไม่ติดฝาดเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อีกครั้งนะครับ แล้วก็ จะลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นระยะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ